สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่หวยลาวนะครับวันที่ สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้าสูตรเหมือนเดิมนะครับ เด่นบนล่างสองตัวบนล่าง สามตัวโต๊ด เด่นบนกับเด่นล่าง วันที่ผ่านมานะครับวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ หวยลาวพัฒนาบนออกศูนย์ ห้า ห้าล่างศูนย์ ศูนย์ ก็มาทั้งเบิ้ลมาทั้งหามนะครับ สูตรที่เราให้ไว้นะครับหลุดทุกสูตรนะครับยังเจาะไม่เข้านะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติของวันที่ สิบกุมภาพันธ์กันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้า เก้า ห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ มาเริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เข้ามาแล้วสิบสองงวดจากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เราใช้ก็คือสิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง บวกสองบวกห้าบวกหนึ่ง เด่นบนได้เลขสองเลขเจ็ดเลขแปด เด่นล่างสูตรใหม่นะครับ เข้ามาแล้วแปดงวดนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบน บวกหนึ่งบวกสองบวกหก เด่นล่าง เลขหกเลขแปดเลขสี่ เด่นบนล่าง เข้ามาสิบแปดงวดด้วยกันนะครับสูตรนี้ ได้เลขหนึ่งเลขสองเลขแปดนะครับ สรุปนะครับเลขเด่น เด่นบน สองเจ็ดแปด เด่นล่าง หกแปดสี่ เด่นบนล่าง หนึ่งสองแปดสูตรใหม่ทั้งสามสูตรนะครับ จะใช้เลขสองนะครับจัดชุดวัดใจสองตัวบน ใช้เลขแปดจัดชุดวัดใจสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรใหม่นะครับ เข้ามาแล้วสามงวดนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวกสิบล่างบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกสอง ศูนย์หนึ่งสองสามหกแปด นำทั้งหกเลขมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ กันเบิ้ลนะครับสองสองเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะครับแล้วก็ชุดวัดใจจะเป็นศูนย์สอง หนึ่งสอง สองสาม สองหก สองแปด สองเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปด ต่อกันที่สองตัวล่าง การเบิ้ลสองตัวล่างนะครับหกหกแปดแปดสี่สี่ ชุดวัดใจนะครับศูนย์แปดหนึ่งแปด สองแปดสามแปดหกแปด สี่หกแล้วก็สี่แปด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบน สูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้วสองงวดด้วยกันนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง มีเบิ้ลมีหามนะครับหนึ่งงวดนะครับเราไม่ใช้นะเบิ้ลหาม เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองแปด ศูนย์เจ็ดแปด หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งเจ็ดแปด แล้วก็สองเจ็ดแปด สิบชุดนะครับสามตัวโต๊ด ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับสิบกุมภาพันธ์ สูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดนะครับ ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมีสองแนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมีสองฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ